โอเค สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน พอดีว่าวันนี้ตื่นเช้านะครับ ตั้งใจว่าจะไปกินอาหารเช้า บนภูเขา พอดีเลื่อนเจอ ในฟีดอ่ะ เออ ก็เลยว่าอยากจะไปลองดูเหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะบรรยากาศดีแค่ไหนหรือว่าเป็นยังไงก็เดี๋ยวยังไงไปดูกันครับ
เออต้องน่าจะต้องขี่เกียร์หนึ่งเกียร์สองนี่แหละ เพราะทางมันก็ค่อนข้างที่จะเอาเรื่อง ไปกันต่อครับ ตอนนี้ผมมาถึงแล้วนะ โอเคนะ วิวโคตรดีทุกคน ในกล้องนี้อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ แต่ว่า ถ้ากับตาของตัวเองเนี่ย สุดยอดไปเลย <laughs> เพิ่งเปิดอะครับ
ใช่
<laughs>
เดี๋ยวเพิ่งมาถึงพอดีเลย เออ
ปกติเปิดกี่โมงล่ะครับ
ก็ประมาณหกครึ่งไม่เกินเจ็ดโมงอะครับ แล้วก็ถึงประมาณสิบเอ็ดโมงครับ
อ๋อ เพิ่งเปิดเหรอครับ หรือว่าเปิดมาได้นานแล้ว ที่นี่
ได้สัก เดือนได้มั้งฮะ แต่ว่าทำไอ้ตรงเนี้ยไว้ไว้นานแล้วเอาไว้ทำแบบนั่งเล่นน่ะนะ
อ๋อ ครับ
เพื่อนฝูงมาแต่ว่า ก็เลยให้คนเขาเข้ามาชมที่พักด้วยทีนี้พอคนเข้ามาชมที่พักเนี่ยเขาไม่มีอะไร
อ๋อ ไม่มีอะไรทาน
ทานอ่าก็เลยอ่ะไม่เป็นไรเอาทำเล็กน้อยน้ำดื่มแล้วก็ขนมขบเคี้ยวเนี่ยเล็กๆฮะ
ครับ
ครับ
พี่ครับเดี๋ยวคิดเงินเลยก็ได้
อ๋อ
ตามนี้เลยค่ะน้อง <laughs> หนู
<laughs> โอเค
ตามนี้เลยค่ะน้อง
โอเค
เอ่อ เดี๋ยวพี่เลี้ยงกาแฟ กาแฟไม่ต้อง
ไม่เป็นไรครับ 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 หมดแล้วนะครับ
โอเคครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ขึ้นมาใหม่
ได้ได้ได้
ได้เลย
ครับ
ครับ
ผมรู้สึกว่าการตื่นเช้าของผมครั้งนี้ มันคุ้มค่านะแล้วแล้วก็ มันดีเพราะว่า เดินทางไม่ไกล ใกล้ๆกับที่ผมพักอยู่นะครับ แนะนำนะครับใครที่ อยู่สงขลาหรือว่ามาเที่ยวสงขลา บ้านสวนลุงแม็กครับเขาเพิ่งเปิดมาได้ไม่นานประมาณหนึ่งเดือน และแบบ พี่ๆเขาน่ารักมาก นะครับ ท้ายนี้ครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ